รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี
ครับสวัสดี นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองจังหวัดยะลานะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับมีและแบ่งปันนะครับเรานำนะครับสิ่งของต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การป้องกันการระบาดของเชื้อโควิด นะครับวันนี้ท่านผู้บังคับกองพันนะครับท่านก็ให้ หน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นนะครับแอลกอฮอล์นะครับต่างๆนะครับ ที่ ได้จัดเตรียมนะครับเพื่อไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญนะครับเรานะครับจะถือโอกาสนะครับไปแนะแนวทางนะครับที่ชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับ แนวทางการเฝ้าระวังนะครับในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็แพร่ระบาดอยู่นะครับที่สำคัญพวกเราในการเตรียมตัวนะครับก่อนหรือหลังนะครับเพื่อที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้อง ชุมชนรอบค่ายของเราผ่านวิกฤตนี้นะครับไปด้วยกันนะครับโดยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับเดี๋ยวพวกเรา ตามไปดูกันนะครับในพื้นที่ชุมชนรอบค่ายของเราเชิญครับ เป็นไงบ้างครับขายดีไหม อ้าว ใส่ยังลูกเออ เอานี้
หมออายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้
หมออายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
Umurnya enam dah nanya. Bini.
ปีนี้
หนึ่งร้อยพอดี
กว่าจะมีคน
โอ้ยังแข็งแรงอยู่แล้วนะหมอนะ
สักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่
ครอบครัวอนุวัฒน์แสงสวยขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะสู้ๆ
กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
ครับ
แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานช้อมจนภายหลัง
อ๋อ
ไม่โง่ไม่เป็นใครเด่นเกิน
อ่าเจ้าหน้าที่แล้วก็ ส่งกำลังใจให้นะคะ สู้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 
เพราะว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ
Assalamualaikum, ada okey tak?
ใช้คนดี
Ah, kira si dah lagi ni. Kecil sia boleh tak? Dah. Lagi mana?
ผมถึงคนก็ท้อ
ล้างมือ ให้ ไปโรงเรียนหรือยังโรงเรียนเปิดหรือยังลูก
ทำดี
โรงเรียนยังไม่เปิด
ใครอยาก
แสดงว่ามีเวลาดื้ออยู่บ้านอีกนาน
ก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชู
ใส่แมสนะครับ รักษาระยะห่างล้างมือ
ใจบ้างบางเวลา
นะครับเพราะว่า ก่อนใส่ก่อน
อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ
ให้ให้ ให้ใส่ก่อน
โปรดช่วยดูแล
อ่าแต่ว่าคงคง
คนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
อ่า
อยากมีคนที่ทำดี มากมาย ยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี
ครับ
กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า
อ่า
ลืมเมื่อกี้
อ่าครับใส่แมสด้วยนะครับ ครับผม
คนใส่ก็แจกใช่ไหมโอเค
ครับ
ค่ะ ก็กลัวต่างคนต่างกลัว มันมันก็เลยไม่ติดไงต่างคนต่างกลัว
ต่างคนต่างเป็นผี คนที่เสียสละ
โน่นมา
ไม่
ทั้งที่
ใจบ้างบางเวลา
ทางนี้ก็ไม่ได้ไปไหน
อย่าด่วนกล่าว
เป็นกำลังใจให้คุณหมอ สู้ๆครับ
เราเจ้าบ้านหัวควร ตำบลวังใบยาอำเภอรามัน จังหวัดยะลา ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอ สู้ๆค่ะ
โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจ
ชิ้นนะครับวันนี้ครับภารกิจวันนี้ครับไม่พอนะครับหนึ่งพันชิ้นนะครับ โอเคครับ
โปรดช่วยดูแล คนดีให้มี